เนี่ย
สิทธิ์แท่งทอง
ถูกต้อง
ไม่ใช่คนละคน
คนละคนกัน อันนี้เขาโตแบบโตเต๋ คนผู้ชมบอกโตไงนักร้องมีชื่อเสียงผลงานโฆษณาผลงานเพลงเขาปล่อยออกมาดังระเบิดเลยเพลงอะไรนะเพลงของเขาอะชื่อเพลงว่าอะไร
ดังดังดังเพลง อะไรนะที่ว่าโอ้โหอยากได้คำว่ารัก
ว่ารักเธอ สงสารอะ
อยากจะพูดอีกครั้ง
สงสารโตอะอย่าร้องหยุด
ทำไมล่ะ
ทนไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้มีลุ้นขึ้นคอนเสิร์ตแจมกับนักร้องเกาหลีด้วยนะพี่
โอ้ยก็เขาแบบถ่ายโฆษณากับนิชคุณอยู่
เอ
เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้นะถ่ายโฆษณากับนิชคุณเนี่ยแต่เขามีผลงานค่อนข้างเยอะก็เลยมีงานมีล่าสุดเนี่ยมีภารกิจล่าสุดไปเจอเขางานแถลงข่าวอันนี้ไงคอนเสิร์ตเล็กจนเวอร์โฟร์ดีนะคะก็เลยแบบว่าเนี่ยต้องแอบไปกระซิบกระซิบถามเขาทั้งเรื่องผลงานก็มีผลงานเพลงได้ข่าวว่าจะมีซิงเกิลใหม่ปล่อยออกมาชื่อเพลงว่าอะไรนะกั๊ก
อนะ กัก
เพลงกั๊กก็น่าจะเป็นสนุกสนานแบบ
เป็นกัก
ยกโยก
วันละกักวันละแบกวันละแบก
กั๊กสเปคสแบน
อ๋อ
ไม่ใช่อาจจะเป็นแนวอื่นสิกั๊กตลกตลกอาจจะเป็นแบบว่าแนวสนุกสนุกและที่สำคัญที่อยากรู้มากที่สุดเรื่องของคุณโตเนี่ยคือเรื่องความรัก
เออนะเขา
รู้หรือเปล่าตอนนี้เขาเป็นข่าวใคร
เป็นข่าวกับใคร
น้องไบรท์
น้องไบร์ท F9 อะนะ
ใช่ เดี๋ยวแฟนคลับ AF เขาจะผิดน้องไบรท์คือผู้ประกาศใช่ผู้ประกาศช่อง3คู่กับคุณสรยุทธ์ก็ดังมากตอนนี้เนี่ยคือเขามีข่าวว่าแบบ
ที่กับพี่สรยุทธ์ ที่เคยไปขับรถไปรับส่งอะไรกันเนี่ยเหรอ
เขาสนิทกันอย่างนี้แล้วน้องไบรท์เนี่ยเป็นข่าวกับพี่หนุ่มสอนรามด้วยนะระยะหนึ่งพี่หนุ่มเหมือนเคย
เดี๋ยวมาเมาส์เดี๋ยวจะเมาส์หลังไมค์ให้ฟังเรื่องน้องไบร์ทกับ
ยังไงอะ กับพี่หนุ่มเหรอ
ได้กับคุณโตเนี่ย
เลยวงใน
แต่ตอนนี้เราไปอัปเดตเรื่องผลงานของคุณโตกันดีกว่าครับ
ก็หลังจากไม่ได้ออกอัลบั้มมาเกือบ 2 ปีครับ เราจะได้ฟังซิงเกิลใหม่จากอัลบั้มใหม่ครับผมในปีนี้ก็คือวันที่ 6 มีนาคมนี้แน่นอน เลื่อนมาหลายปีละเลื่อนมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วละ แล้ว
ชื่อเพลงอะไร
ครั้งนี้ไม่เลื่อนแล้วครับชื่อเพลงว่ากั๊ก กั๊กครับ กั๊กตลอดนะมันก็เป็นอยากให้ฟังเองนะครับผมเพราะว่า กลับมาช่วงนี้มีอะไรการเปลี่ยนแปลงเยอะไปหมดครับผมแล้วก็มันก็เป็นความสนุกสนานบวกความกวนอะไรต่างๆที่หลายๆคนมันก็ตาม ไม่อยากจะพูดว่าตามวัย ตามประสบการณ์ของเราที่เราโตขึ้นมาครับผมก็จะเป็นชื่อว่าเพลงกั๊กครับเพลงนี้เราแต่งมาตั้งแต่ ประมาณกลางปีที่แล้วครับผมเพลงนี้เนี่ย จะพูดถึงว่าคนที่ถูกโดนกั๊กตลอดอะไรเงี้ยครับก็ ผมว่าทุกคนก็เคยโดนครับผมก็เคยโดนครับผมทุกคนก็ต้องโดนกั๊กบ้างเป็นธรรมดาไม่โดนกั๊กก็กั๊กเขาสองอย่างครับ
เหมือนไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ยอม
อะไรเงี้ย คือแบบ กั๊กคือกั๊กตลอดคือ บอกถามว่ารักก็ไม่บอกว่ารักแต่จะไปก็ไม่ให้ไปแล้วจะให้อยู่ไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือแบบเป็นสไตล์เพลงอย่างนั้นครับผมเป็นเราแน่นอนครับผมแต่เป็นผมในมุมใหม่ครับผมแล้วก็เป็นอยากให้ดู MV ด้วย MV ถ่ายเสร็จแล้วแต่ยังอาจจะยังไม่ได้ปล่อยครับผม MV ก็เป็นภาพใหม่คือช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเราใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าเราต้องรื้อ การทำเพลงใหม่หมดเลยครับผมชุดนี้มีหลายๆคนเข้ามาช่วยเหมือนเดิมแล้วก็ชุดนี้เนี่ยเราหาภาพหาอะไรกันนานครับเรา test อยู่นานว่าเพลงไหนจะเหมาะเป็นเพลงแรกภาพไหนชุดไหน MV ภาพแบบไหนถึงจะเหมาะครับผมชุดนี้มีการ research เยอะเพราะว่าเป็นอัลบั้มที่4ครับเราเป็นตัวเองมา1 2 3 4มันก็มีการโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องมาตบว่าอันไหนที่มันโอเคสำหรับคนฟังครับผมเชื่อว่าซิงเกิลนี้จะเป็นซิงเกิลที่สนุกครับและทำให้ทุกคนยิ้มได้และผมรู้สึกว่ามันจะ ตลอดปีนี้สนุกแน่นอนเตรียมให้หลายเพลงเลยครับผมเพลงเอาเพลงแรกไปก่อนแล้วกันกักมานานครับตอนนี้ก็ไม่ต้องกักแล้วครับมีคนติดต่อมาครับผมก็ยังไม่กล้าพูด confirm อะไรมากเพราะว่าทางบริษัทคุยกันอยู่นะครับแต่ผมเท่าที่ผมพูดได้เนี่ยก็คือผมก็ตื่นเต้นผมดีใจนะครับที่ผมถ้าผมได้รับเกียรติเป็นศิลปินไทยที่ได้ขึ้นไปเป็น super joint คอนเสิร์ตกับศิลปินเกาหลีนะครับก็น่าสนุกครับก็ นึกดูถ้าได้เล่นเปียโนแล้วมีแจมกับ Girls' Gen อะไรเงี้ยแหมก็ นะก็เขินตายเลยอะไรครับผมว่าเขาคงอยากได้ศิลปินไทยที่แบบ ที่ไม่รู้สิครับที่ขึ้นไปแจมกับเขาได้สนุกมั้งครับคนละอยากให้เป็นคนละสไตล์ด้วยมั้งผมว่าเราเป็นสไตล์นักดนตรีเป็นอะไรมันก็จะคนละสไตล์กับเต้นๆและผมว่าการมาจอยกันมันอาจจะมีอะไรที่มันใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเราก็อาจจะ represent วงแบบ คำว่าแบบเพลงป๊อปของคนไทยเป็นแนวอย่างนี้นะอะไรเงี้ยผมแล้วก็มีเปียโนด้วยที่เป็นเครื่องตีกลางเพราะว่าผมก็ทราบว่าแบบ ผมไม่ทราบนะว่าชื่ออะไรแต่คนใน Girls' Gen คนหนึ่งเขาก็เล่นเปียโนได้ใช่ป่ะครับอะไรเงี้ยคืออาจจะมีการแจมที่เท่าที่เราคิดไว้นะไม่รู้เขาจะยอมมานั่งเล่นกับเราหรือเปล่าเราก็คิดไว้เล่นๆครับผมตื่นเต้นครับอยากเล่นมากครับผมถ้าเกิดผมลองผมยังไม่ทราบจริงๆผมยังพูดไม่ได้เยอะเพราะว่าทางค่ายยังไม่ได้แบบ confirm สัญญาอะไรแต่ ถ้ามีโอกาสเล่นเนี่ยผมจะทำให้เต็มที่แน่นอนผมอยากให้คนไทยไปช่วยดูกันคือแน่นอนไปสืบสานกับศิลปินเกาหลีที่คุณชอบแล้วก็ไปดูศิลปินไทยมาแจมกับศิลปินเกาหลีด้วยกันครับก็บอกว่าปลายเดือนมีนานะครับผมยังไม่เห็นเขาบอก30มีนาครับผมต้องรอดูว่าเป็นยังไงตอนนี้ของผมยังพูดไม่ได้เต็มปากเพราะว่ามันก็จะมีหลายๆหลายๆอย่างของทางผมที่ยังไม่นิ่งแต่ ถ้ารับรองว่ามีโอกาสได้เล่นเนี่ยผมว่าสนุกแน่นอนครับก็เรามีอะไรเราก็พูดนะก็อย่างที่บอกเราสนิทกันมานานมากแล้วครับแล้วก็ผมว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็อย่าเพิ่งใจร้อนดีกว่าครับเราต้องศึกษากันไปเรื่อยๆครับผมแต่ละคนก็ทำงานเขาก็ทำงานหนักผมก็ทำงานหนักครับก็เราศึกษาดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
อ่า
เออดูเหมือนตื่นเต้นนะพูดวนๆนะศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับอดีตดูไปเรื่อยๆดีกว่าครับเออ
ดูกันไปเรื่อยๆยังเป็นเพื่อนกันนะพัฒนาการไปเรื่อยๆตามระยะเวลาส่วนตอนนี้เรียกว่าแฟนได้ไหม มัน <laughs> เป็นเรื่องของอนาคตนะครับอืม
ก็เป็นสไตล์บางทีก็อาจจะแบบว่าอาจจะต้องดูกันไปเพราะน้องไบรท์เขาก็โดนพี่สรยุทธ์สั่งห้ามมีแฟนนี่
อืม
เออ
งั้นเดี๋ยวเขาจะไปแย่งอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาไม่มีเวลาคือเขาแซวเล่นไงคือพี่คุณสรยุทธ์เนี่ยเขาแซวน้องไบรท์เล่นๆว่าเออถ้ามาทำข่าวคุณสรยุทธ์เนี่ยอย่าเพิ่งมีแฟนนะห้ามมีแฟน
เออ ห้ามใครมาจีบนะ
ใช่เพราะเดี๋ยวแบบต้องแบ่งเวลาแล้วต้องตื่นเช้ามาทำข่าวเดี๋ยวทำข่าวไม่ทัน
ไม่เดี๋ยวหายนะเดี๋ยวแต่งงานแล้วเดี๋ยวหายจากแกไปอีกยาย
ใครมาทำงานกับแกนะได้แต่งงานไปทั้งนั้นเลย
เอ อ เออใช่ใช่ใช่ครับผมนะอ่ะข่าวต่อไปดีกว่ายัง
ครับได้ข่าวว่า เดี๋ยวจะมีซิงเกิลปล่อยออกมา
ใช่ครับ ก็หลังจากไม่ได้ออกอัลบั้มมาเกือบ 2 ปีครับ เราจะได้ฟังซิงเกิลใหม่จากอัลบั้มใหม่ครับผมในปีนี้ก็คือวันที่ 6 มีนาคมนี้แน่นอน เลื่อนมาหลายทีละเลื่อนมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วละ
ครับ
และ
ชื่อเพลงอะไรเอ่ย
ครั้งนี้ไม่เลื่อนแล้วครับชื่อเพลงว่ากัก กักครับ
กั๊ก
กักตลอดนะมันก็เป็นอยากให้ฟังเองนะครับผมเพราะว่า กลับมาชุดนี้มีอะไรการเปลี่ยนแปลงเยอะไปหมดครับผมแล้วก็มันก็เป็นความ สนุกสนานบวกความกวนอะไรต่างๆที่หลายๆคนมันก็ตามไม่อยากจะพูดว่าตามวัย ตามประสบการณ์ของเราที่เราโตขึ้นมาครับผม ก็จะเป็นชื่อว่าเพลงกักครับก็จะเป็นครับ
เพลงนี้เราแต่งมาจากประสบการณ์เองหรือเปล่าเอ่ย
เพลงนี้แหละครับเพลงนี้เราแต่งมาตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วครับผมเพลงนี้เนี่ย จะพูดถึงว่าคนที่ถูกโดนกักตลอดอะไรเงี้ยก็ ผมว่าทุกคนก็เคยโดนครับผมก็เคยโดนครับผมทุกคนก็ต้องโดนกักบ้างเป็นธรรมดาไม่โดนกักก็กักเขาสองอย่างนะครับ
เหมือนไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ยอม
อะไรนะ คือแบบ
บอกสักที
กักคือกักตลอดคือ บอกถามว่ารักก็ไม่บอกว่ารักแต่จะไปก็ไม่ให้ไปแล้วจะให้อยู่ไปทำไมวะอะไรเงี้ยคือแบบเป็นสไตล์เพลงอย่างนั้นครับผมก็อยากให้ลองฟัง
เราไม่ออกเพลงมานานอย่างเงี้ยเพลงนี้จะแนวเพลงสไตล์เพลงยังเป็นเราเหมือนเดิมหรือเปล่า
เป็นเราแน่นอนครับผมจะเป็นผมในมุมใหม่ครับผมแล้วก็เป็นอยากให้ดู MV ด้วย MV ถ่ายเสร็จแล้วแต่ยังอาจจะยังไม่ได้ปล่อยครับผม MV ก็เป็นภาพใหม่คือชุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเราใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าเราต้องรื้อการทำเพลงใหม่หมดเลยครับผมชุดนี้มีหลายๆคนเข้ามาช่วยเหมือนเดิมแล้วก็ชุดนี้เนี่ยเราหาภาพหาอะไรกันนานเนี่ยเรา test อยู่นานว่าเพลงไหนจะเหมาะเป็นเพลงแรกภาพไหนชุดไหน MV ภาพแบบไหนถึงจะเหมาะครับผมชุดนี้มีการ research เยอะเพราะว่าเป็นอัลบั้มที่4ครับเราเป็นตัวเองมา1 2 3 4มันก็มีการโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องมาตบว่าอันไหนที่มันโอเคสำหรับคนฟังครับ
ความพิเศษของซิงเกิลนี้อยู่ไหนบ้าง
ผมเชื่อว่าซิงเกิลนี้จะเป็นซิงเกิลที่สนุกครับและทำให้ทุกคนยิ้มได้และผมรู้สึกว่ามันจะ ตลอดปีนี้สนุกแน่นอนเตรียมให้หลายเพลงเลยครับผมเพลงเอาเพลงแรกไปก่อนแล้วกันกักมานานครับตอนนี้ก็ไม่ต้องกักแล้ว
เร็วๆนี้ได้ฟังแน่นอน
อาทิตย์หน้าได้ฟังแล้วครับ
เรื่องคอนเสิร์ตบ้างว่าเตรียมจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ร่วมกับศิลปินเกาหลี
ใช่ครับก็มีคนติดต่อมาครับผมก็ยังไม่กล้าพูด confirm อะไรมากเพราะว่าทางบริษัทคุยกันอยู่นะครับแต่ผมเท่าที่ผมพูดได้เนี่ยก็คือผมก็ตื่นเต้นผมดีใจนะครับที่ผมถ้าผมได้รับเกียรติเป็นศิลปินไทยที่ได้ขึ้นไปเป็น super joint คอนเสิร์ตกับศิลปินเกาหลีนะครับก็น่าสนุกครับก็ นึกดูถ้าได้เล่นเปียโนแล้วมีแจมกับ Girls' Gen อะไรเงี้ยแหมก็ นะก็เขินตายเลยอะไรครับ
อะไรในตัวเราที่คิดว่าเขาให้อยากให้เราขึ้นไปโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาคงอยากได้ศิลปินไทยที่แบบ ที่ไม่รู้สิครับที่ขึ้นไปแจมกับเขาได้แล้วสนุกมั้งครับคนละอยากให้เป็นคนละสไตล์ด้วยมั้งผมว่าเราเป็นสไตล์นักดนตรีเป็นอะไรมันก็จะคนละสไตล์แบบเต้นๆแล้วผมว่าการมาจอยกันมันอาจจะมีอะไรที่มันใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเราก็อาจจะ represent วงแบบ คำว่าแบบเพลงป๊อปของคนไทยเป็นแนวอย่างนี้นะอะไรเงี้ยผมแล้วก็มีเปียโนด้วยที่เป็นเครื่องดนตรีกลางเพราะว่าผมก็ทราบว่าแบบ ผมไม่ทราบนะว่าชื่ออะไรแต่คนใน Girls' Gen คนหนึ่งเขาก็เล่นเปียโนได้ใช่ป่ะครับอะไรเงี้ยคืออาจจะมีการแจมที่เท่าที่เราคิดไว้นะไม่รู้เขาจะยอมมานั่งเล่นกับเราหรือเปล่าเราก็คิดไว้เล่นๆครับผม
แต่ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นผลงานของ
ได้ครับอ๋อแน่นอนครับผมเพราะว่าน้องสาวก็ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วแต่ผมก็ตื่นเต้นนะแล้วผมยังไม่คิดได้ว่าจะจริงเลยว่าเขาจะ ให้เราไปแจมด้วยจริงๆว่ามันจะยังไงดีแต่ถ้ามันมีการแจมเกิดขึ้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นซีนที่หลายๆคนต้องเฝ้ามองแล้วก็เป็นซีนที่ผมอยากจะเห็นเหมือนกันว่ามันเป็นไงครับผมเพราะว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันระหว่างศิลปินไทยและศิลปินเกาหลีครับ
ตัวเราตื่นเต้นไหม
ค่ะเตรียมพร้อมเตรียมตัวแบบเยอะ
ตื่นเต้นครับ อยากเล่นมากครับผมถ้าเกิดผมลองผมยังไม่ทราบจริงๆผมยังพูดไม่ได้เยอะเพราะว่าทางค่ายยังไม่ได้แบบ confirm สัญญาอะไรแต่ ถ้ามีโอกาสเล่นเนี่ยผมจะทำให้เต็มที่แน่นอนผมอยากให้คนไทยไปช่วยดูกันคือแน่นอนไปสนุกสนานกับศิลปินเกาหลีที่คุณชอบแล้วก็ไปดูศิลปินไทยมาแจมกับศิลปินเกาหลีด้วยกันครับ
อันนี้คอนเสิร์ตนี้จะมีขึ้นประมาณเมื่อไหร่ยังไง
เห็นเขาบอกว่าปลายเดือนมีนานะครับผมยังไม่เห็นเขาบอก30มีนาครับผมต้องรอดูว่าเป็นยังไงตอนนี้ของผมยังพูดไม่ได้เต็มปากเพราะว่ามันก็ยังมีหลายๆหลายๆอย่างของทางผมที่ยังไม่นิ่งแต่ ถ้ารับรองว่ามีโอกาสได้เล่นเนี่ยผมว่าสนุกแน่นอนครับ ครับซารังเฮโยแน่นอน
ค่ะ
อ่า อ่ะเรามาอัปเดตเรื่อง
ครับ
หัวใจหน่อยเนาะ
หัวใจกันบ้างเป็นยังไงบ้างสำหรับตอนนี้เรากับน้องไบร์ทเรียก
ครับ อ๋อครับเราต้อง เข้าเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับอ๋อครับ
อ่า
พัฒนาไปถึงไหน ไม่กักแล้ว
อ๋อ
อ่า
มั้งหรือยังกักอยู่
ความสัมพันธ์
ก็
เรียกว่าแฟนได้หรือยัง
ไม่แหมก็ เราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเรามีอะไรเราก็พูดนะก็
อืม
อย่างที่บอกเราสนิทกันมานานมากแล้วครับแล้วก็ผมว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็อย่าเพิ่งใจร้อนดีกว่าครับเราต้องศึกษากันไปเรื่อยๆครับผมแต่ละคนก็ทำงานเขาก็ทำงานหนักผมก็ทำงานหนักครับก็เราศึกษาดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
เพลงใหม่ของเราเนี่ยยังกักเนี่ยคือยังจะมาจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่ากัก
<laughs> คือพี่จะบอกว่าผมกักเขาเลยผมโดนกักอ๋อ
อยู่ อ่า <laughs> ทั้งสองอย่าง
ไม่ดี ไม่ดีนะบอกผมโดนกักเดี๋ยวไปหาว่ากล่าวหาเขาคือ ผมว่ามันก็เป็นอาการ ขำๆมากกว่าครับ ตอนนี้อาจจะ อย่างที่ผมบอกครับเพลงกักมันถูกแต่งมาในครึ่งปีที่ผ่านมามันผ่านมา8
อืม
เดือนแล้ว
อืม
ก็คิดเอาเองแล้วกันครับ
ได้ให้ฟังไปหรือยังคะได้ให้แบบว่าแอบให้ฟังก่อนไปหรือยัง
อ่า
ได้ฟังแล้วครับได้ฟังแล้วครับผม
เขาคอมเมนต์ยังไงบ้าง
ก็ชอบครับผมก็สนุกดีครับผม
อืม
นะครับก็ ดีครับ <laughs> รอฟังเพลงอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ
เห็นในรายการพี่สรยุทธ
ครับ
แบบช่วงเนี้ยเขาจะแซวถี่มากเกี่ยวกับเรื่องของโตแบบเดี๋ยวเอะอะอะไรก็เออเป็นโตแล้วน้อง
โอ้ไม่หรอก ไม่เลย โอ้ยเขาแซวเยอะมาตั้งแต่แรกครับ
น้องเขาก็จะแบบมีอาการเขินอายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็แหมใครโดนแซวก็ต้องเขินนะครับความจริงไม่ใช่ช่วงนี้หรอกครับเป็นช่วงตั้งนานแล้วเขาก็แซวตั้งนานแล้วครับผมก็เป็นเรื่องอย่างที่ผมบอกมันก็เป็นเรื่องปกติเรามีอะไรเราก็ยอมรับว่าเราสนิทกันนะครับผมก็เขาเขินก็เป็นเรื่องปกติมีคนแซวพี่พี่ก็ต้องเขินถูกไหมครับพี่มาถามผมผมก็เขินตอนนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ
อืม อืม อ่า
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมามี
อืมแต่ อ่
ครับ
แบบอะไรให้ไหมคะ
า
อันนี้ผมขอกักไว้แล้วกันครับสำหรับคำตอบนี้ครับ
มีไปกินข้าวกันไหม
แต่มันก็มีพิเศษ
ข้าวอะไรกันไหม
ผมขอกักไว้นะครับฟังเพลงกักแล้วกันครับ
เออ
ก็อย่างที่บอกครับเราสนิทกันครับทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแต่ใช้เวลาครับผม
ดูเหมือนน้องเขาแบบเปิดเผยมากขึ้นนะเออแบบว่าเวลาโดนพี่สรยุทธแซวเขาก็จะแบบเออ
อะไรนะครับ
ยอมรับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ยอมรับมากขึ้น
อ๋อครับมันก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนรู้เดี๋ยวนี้หลายๆคนเจอผมก็แซวเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนรู้แล้วผมก็โอเคกับมันเพราะว่าผม happy เพราะว่า มันก็การให้เกียรติกับเขาด้วยแล้วก็พูดความจริงแล้วเราก็ไม่มีอะไรปิดบังครับสำหรับแฟนเพลงสำหรับผู้ใหญ่ที่ดูเราอยู่ครับผมทุกคนก็รู้แล้วเราก็สนิทกันจริงๆก็ศึกษาก็ดูกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้ยังติดอะไรอยู่ที่แบบเรายังไม่สามารถใช้คำว่าแฟน
ขอไม่ครับ อันนี้ก็ขอ กักไว้ก่อนนะครับอันนี้ขอกักคำตอบไว้ครับ
อยากทำงานเยอะอย่างนี้มีเวลาให้กันเยอะไหมคะไปไหนมา
เออ
ครับผม
ไหนหรือคุยกัน
อ๋อเป็นเรื่องปกติครับเราก็ต้อง คุณสนิทกับใครคุณอยากเจอใครคุณก็ต้องหาเวลาให้ได้ครับผมเวลาอาจจะมีน้อยแต่คุณก็ต้องหาให้ได้ครับผม
อืม
ครับกักครับวันที่6
นะ
มีนาคมนี้นะครับ <laughs>
โอเค